ขอถ่ายรูปขอเขียนขอป้าย ขอเซลฟี่ขอเขียน เซ็นป้ายเพื่อน วันนี้วันอาทิตย์นะคนแน่นมาก
รวยรวยนะรวยรวย
รวยรวย
ร้านร้านเรนู สุพรรณบุรีร้านเรนูสุพรรณนะ สุพรรณบุรี
เรนูสุพรรณบุรี
ครับ บางนิดนึง อ่ะเขียนชื่อไปเลย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆฮะ
ถือป้ายถือป้ายถือป้ายหน่อย ยาครับ ยาครับขอ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
นี่ปลาทู ร้านปลาทูนึ่ง ครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่หน้าร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะไปดูกันนะฮะไป ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีนะ
เชาเชา Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนที่จะตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
จะดังระเบิด
เพราะว่าเชาเชานี่มาแน่
แล้วพูดดังๆเชาเชา Channel ดังแน่นอน ที่ไหนมีบ้านเรา บางทีนะมีเยอะเข้าไปแบบนี้
เมื่อเช้าให้มืออดแจก
ใช่เขามีเยอะเกินไปมันสุกเกินไปใช่ไหมเขาก็ไปขายเขาแจก
ค่ะ
ไป
ดูครับงอมอะไรงอมแจกเลยเพื่อนๆยี่สิบห้าสามสิบ ยี่สิบบาทก็มี ยี่สิบบาทยังมีเลยฮะเพื่อนๆ
เนี่ยนี่สี่สิบบาท เขาปลูกเองนะ
ยี่สิบบาทถูกกล้วยกล้วยน้ำว้าเพื่อน
ไม่ได้นึ่งยาไม่ได้นึ่งเลย
นึ่งนึ่งนึ่งไม่ทัน นะครับวันนึ่งไม่ทัน
ทำอะไรไม่ทันเพื่อน อ๋อ ยี่สิบ ไป นี่ดูนี่หมูแดด
ไม่รู้ว่าเออพลุพลัง น้ำยา ลำไยของพี่ลำไย
ไม่เป็นไร
เขาจะถือน้ำยาด้วย
ดูข้าวทอด ยา ยา เนี่ยมาขายวันได้
ถือป้ายนูซี่
วัน เออสี่สิบโลโอ้โห เที่ยง เที่ยงหมดเที่ยง
สี่สิบโล
วันนี้มาอะไร
นี่ใส่ใส่หมูทอดข้าวเหนียวนะคะ รับประกันว่าอร่อย
เดี๋ยวไปโชว์ที่บางลี่ เอาร้านเสื้อผ้าไปวางตรงไหนวะเนี่ย
อ๋อมีร้านเสื้อผ้าด้วย บ้านพี่ยาปะ พี่ยาจะปลูกเมื่อไหร่ โอ้ พี่แบบว่านี่คุณผู้ชม
เนี่ยแพ็คค่า เอฟ ซี
ลูกค้าพี่ยาทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ได้ค้าพี่ยาหมดเลย
ใช้มนต์อะไรเรียกลูกค้ามา
คิดลองมายืนถ่ายบนนี้เด็ก
เออ
เนี่ยมุมสูง
เต็มหมดแล้วอ่ะหกไร่อ่ะ
ค่ะ
ที่เต็มหมดแล้ว
ทำไม่ไหวแล้วเนี่ย ต่อไปพี่ไอ้ต้องต้องเลยนะเอาเอาเต็นท์นั่นน่ะเต็นท์แบบสะพานใหม่โรงช้างอ่ะพี่
ได้
เนอะ ง่ายดีแล้วก็แล้วก็ไม่ร้อน
ได้ เป็นแบบ ใช่ใช่
ค่ะ
ถ้าคิดคิดคิดติดต่อเขายังไง
ฮะ
เขาแกกี้มาแล้วเนี่ย
นครนายกมีร้านเต็นท์นะไอ้
มาแจกอย่างเดียว
ชื่ออะไรศรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
ถ้าถ้าคิดผ่านไปลองส่ง
มาตามเคย
มาตามเคย
ได้
มามามาแจกอย่างเดียว
ช่องอะไรวันนี้
ค่ะ
เชาเชา Channel ครับ
อะไรนะ
เชาเชา Channel
อ๋อชาวชาว Channel
แต่ เออ
พี่ยาตั้งให้ใหม่
เดี๋ยวนะ
อันนี้อาทิตย์ที่แล้วก็เจอกันใช่ไหม
ถ่ายรูป
ใจฟูใจฟู
เออใจ
ใจ
ค่ะเจ้า
ฟูใจฟู
ฟู
แกกี้ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ หนึ่ง หนึ่งสองนี่อาณาจักรพี่ยา
ได้
ใหญ่ เมื่อวานพี่เท่าแกกี้มาไหมคะ
ต่อไปเรื่อยๆร้านเราต่อไปเรื่อยๆเราทำแบบทำให้มันดีทุกวันน่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าเราทำมันดีทุกวัน เราอย่าไปมองวันข้างหน้าอย่าไปมองวันข้างหลังให้มองวันนี้วันเดียว
อืม ถ้าทำปัจจุบันได้ดี
ทำปัจจุบันได้ดีอนาคตมันก็ต้องดีนะปัจจุบันมันก็ดีเพราะมันดีทุกวันไงคิด
ค่ะ ค่ะ
นะ
พี่ยากะการที่เราแบบเออขายถูกกว่าคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีใครที่แบบว่ามาหาว่าเอ้ยตัดราคาหรือ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีเนาะ
ไม่มีเพราะว่าเราอ่ะ
เออ
ขายถูกแต่คุณภาพดีไง
อ่าถ้าเขาได้รู้
แล้วอะไรราคาอยู่ที่ทำสำหรับสำหรับ
ค่ะ
สำหรับอะไรเขาเรียกประชาชนทั่วไปเขาจะ
ผู้บริโภค
อืม
เห็นด้วย
ค่ะ
ที่พี่ยาทำถูกและดีขึ้นมาเนี่ยเพราะประชาชนเนี่ยเขาที่เขามาเนี่ยเขามาด้วยใจรักเขามาเพราะความรัก
เขามาเพราะว่าเขาตอบรับความเขาเรียกว่าไงนะนโยบเออเขาสโลแกนของพี่มันทำให้แบบ
ใช่ เขา เขาชอบ
อืม
ใช่เขาชอบความคิดพี่ยาถูกและดีเขาคิดว่ามันเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้วที่ขายของถูกและดีมีคุณภาพอ่ะมันไม่ค่อยมีไง
อืม ค่ะ แล้วก็หวังว่าเออตลาดอื่นจะเลียนแบบอย่างนี้ให้ได้เนาะเพราะว่ามันจะได้คนจะได้ไม่ต้องซื้อของแพง
ไม่ ถามว่ามันเลียนแบบกันได้ไหมมันไม่ได้หรอกนะคิด
ใช่ไหม
อันนี้มันต้องทำด้วยใจรัก
เออมันไม่ใช่แบบว่านึกนึกจะทำก็ทำ
ใช่ ไม่ได้นะนึกจะทำก็ไม่ได้นะ
อืม
บางคนอ่ะเปิดให้ขายฟรียังไม่มีไปใครไปขายเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาไม่ได้ทำด้วยใจ
ใช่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  อืม
อืม
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ทำออกมาจากใจ
ค่ะ
ทำด้วยความรักเนี่ยมันจะทำยาก
อันนี้มันเกินสะพานใหม่แล้วนะพี่ยาหนูว่า <laughs> อันนี้มันเกินแล้วเนี่ยพี่ยา
พี่ยาก็ไม่รู้นะ
เออไปไปไป
อ่าไป ไปไป
โอ
เข้าไป้ดูดูดิ
เดี๋ยวพี่ยาจะจะมีส้มตำแจกด้วยนะคะ
ใช่
แอร์มั้งอ่ะ
โอ้ยเลย
<laughs>
นี่บ้านเรานะมันเป็นเป็นตลาดบ้านๆ
อ่ะพี่ยาตามจากดินแดงแล้วนะเนี่ย
คนที่มาที่บ้านเรานะ
ปีหน้าจะติดแอร์ค่ะเพราะเขา
ไม่ใช่ปีหน้ารอได้ไหม รอได้นะโอเคพี่
<laughs> ค่ะรับ
ปีหน้า
ยาจำไว้แล้วนะ
ประกัน
ปีหน้าติดแอร์
พี่ยาเขาถ่ายรูปอ่า
จ้า เท่าแก่กี้ไงตำ
อ๋อแล้วอ๋อ
ทีมงานเขาแก
ตำต้มตำแจก
เออหน้าคุ้นน่ะ
ตาคนนี้ชอบแจกเออ
อ๋อ
สายแจกไหมแม่
ป่ะป่ะป่ะ
ขนมขนมเค้กคนนี้ปังไม่ไหว
ไปถ่ายรูปก่อนนะหน้ามัน
โอ้เนี่ยหน้ามันแล้วเนี่ย
เพื่อน เท่าแก่กี้นี้ก็มาแจกเหมือนเดิมนะ
อย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรกิน นี่มันคือห้าแก้ว หลับไปหลับ
เออหลับดีแล้วเมื่อคืน
หลับดีดี
ไม่ตาค้าเหรอ
แล้วเช้ามานี่ถ่ายดีดี
ใช่
ชานี่มันชาเพื่อสุขภาพ
อันนี้ไม่หวานนะคะ
นี่นี่
เป็นสินค้าตัวใหม่เพื่อน
พี่ยาชอบไม่หวาน
ชาอูหลง
พี่ยาหวานนิดนึงไหม
ต้องต้องต้องลองต้องลองรสอื่นอ่ะ
เมื่อวานนี้ไป
เอาเอามะลิเอามะลิเอามะลิ
อันนี้อะไรนะเขาเรียก
ไม่หวาน
โอ้กิจการรุ่งเรืองนะตอนนี้ขยายมาเยอะร้านแล้ว
หนูหนูหนูเอาลิ้นจี่ให้พี่จี๊ดลิ้นจี่อร่อย
อร่อยอร่อย
ฝากทิ้งด้วยนะ ได้อันใหม่แล้วทิ้งอันเก่าแล้วเนี่ย
อันนี้มะลินะ
อ่ะมาลิมาลิ
ก็ลิ้นจี่
เนี่ยตอนเนี้ยลำไยอ่ะไม่พูดถึงเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่กินแล้วลำไยมันหวาน
พูดแต่ชาทั้งวันน่ะ
ลำไยหวาน
มันเบาหวานเกิน
ลำไยหวาน
เอา
พี่ยาหน้าสู้ๆไปหรือเปล่าผอมไป
พี่ยาลดไปโลนึง
ไม่แต่ว่าพี่ยาอาทิตย์เนี้ยหน้าเรียวขึ้นนะ
กินสามวันจริงอันนี้ไม่ได้โกหกพี่ยา
กินชาแล้วผอมลงเหรอคะ
จริง
อ้าวเดี๋ยว
เมื่อก่อนพี่ยาเป็นคนไม่กินชาเลย
ใช่
แล้วเป็นคนที่แอนตี้เรื่องชามากเพราะอะไรพอกินทีไรนะมันไม่ถ่ายแล้วมันไม่หลับ
อ่า
แต่พอมาเจอชาเจ้านี้นะกินวันละห้าหกแก้วพอหมดต้องมาเติมหมดต้องมาเติม
แต่ยานอนหลับปะเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่
แต่เสน่ห์ครับของกันเนี่ย
อันเนี้ยเขาบอกว่ากินแล้วหลับดีกินแล้วถ่ายดีกินแล้วลดความอ้วนอันนี้จริงเลย
อืม
สามวันลดไปหนึ่งโล
ใช่ปกติผมคนหลับยากไง แต่เมื่อคืนแบบโอ้โห
หลับเป็นตายเลย
หลับตายเลย
เออหลับไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป
หรือจำเหนื่อยหรือเปล่าวะ
นี่เดี๋ยวพี่อาจะมากินอะไรลิ้นจี่ได้ค่ะทั้งวันค่ะจริง ถ้าบนห้างนะ
พี่ยาลืมลืมข้าวเหนียวพี่ยา
นี่บอกไว้ก่อนถ้าบนห้างนะแก้วละห้าสิบห้าบาทนะ
ใช่ผมเคยไปซื้อแก้วห้าสิบอ่ะ
แต่พอมันมาอยู่ที่นี่มันแค่ยี่สิบบาทเองถ้าคนไหนไม่กินชาลิ้นจี่นะพลาดเออบอก
ใช่ ค่า
อืม
ไว้เลย
บอกพี่ยาลืมข้าวเหนียวแล้ว
ลำไยนี่เลิก
ขอโทษค่ะ
ไม่ ลำไยเลิกขายเลยขายชา แม่ลำไยเลิกขายแล้ว
เราจะเลิกขายแล้ว แม่บอกไม่เชื่อไม่เชื่อยังไงก็ขายเหมือนเดิม ไม่เชื่อนะเราไม่เชื่อนะเราขายเหมือนเดิม ขายดีด้วย นี่ลำไยเพื่อน
นี่ค่ะยี่สิบจ้า
แม่บอกของตาย